โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมแก๊ปสแกนนั่นเคยกับเกม FC Mobile นะโอ้โหวันนี้นะครับผมกลับมาอีกแล้วนะผมกับการจัดอันดับ top 5 นะผมในผู้เล่น meta นะผมที่ผมจะมาจัดรอบนี้นะผมน่าจะทำคลิปไปแล้วไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง CM หรือว่า RB LB หรือว่าจะเป็น STCB นะผมแต่ว่าตำแหน่งที่ขาดหายไปที่ผมยังไม่ได้ ทำนะผมที่น้องๆขอเข้ามาก็เป็นตำแหน่งทางด้านของ CAM นั่นเองนะครับผมโอ้โหวันนี้ผมจัดให้แล้วนะน้องๆหรือว่าใครที่ขอผมมานะผมตำแหน่ง CAM นะวันนี้นะเป็น top 5 meta เหมือนเดิมนะในงบไม่เกิน 10M นะผมสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครที่อยากจะไปจัดการเอาไปตีเม็ดส้มอะไรเนี้ยก็ ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะอันดับที่5นะผมตัวแรกที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็คือทางด้านของฟิลโฟเดนนะครับตัวนี้นะตำแหน่ง CMOVR 93 ราคาอยู่แค่9ล้าน7นะผมบอกเลยเป็นตัว meta นะครับงบไม่เกิน10ล้านนะทุกคนนะมาดูนะครับผมฝีเท้าตัวนี้นะให้มาถึง88นะผมการยิง88การส่งบอล89การเลี้ยงบอล95การตั้งรับ56สภาพร่างกายเนี่ย ให้มาถึง58นะทุกคนนะดูครับโอ้โหพลังงานเนี่ยโอ้โห4ดาวครึ่งถ้า skill 4ดาวโอ้โหบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะตัวนี้นะใครไปจัดเนี่ยยังไงก็คุ้มนะครับผมดู work rate ก่อนนะทุกคนนะโอ้โหนี่แหมผมบอกมาเลย ให้มาตาการบุกสูงการตั้งรับสูงด้วยผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะยังให้เป็น meta ในตำแหน่ง CM นะผม ทางด้านของฟิลโฟเดนนะ โอเคนะผมอันดับ5ผ่านไปนะส่วนอันดับที่4ที่ผมเลือกมาในวันนี้นะทุกคนนะผมเลือกมาเป็นทางด้านของ ริคาโดกาก้าใน OVR 92 นะครับตำแหน่ง CM นะตัวนี้นะเป็นการ์ดแดงน้ำเงินนะผมการ์ดรีวอลนะตำแหน่งทางด้านของกาก้านะครับ ราคาแค่8ล้านนะทุกคนนะตรงนี้นะโหแต่ว่าไส้ในผมบอกเลยคุ้มมากๆนะทุกคนนะ ฝีเท้าเนี่ย86นะครับการยิง84การเลี้ยงบอล88ไอการเลี้ยงบอล90การส่งบอล88การรับ44สภาพร่างกาย61นะครับดูนะครับผมพลังงานถึงจะให้มาแค่4ดาวแลกมากับท่า skill move 5ดาวนะผมบอกเลยว่ายังไงก็โหดนะกาก้าตัวนี้นะครับขวา5ซ้าย4นะครับอัตราการบุก work rate สูงปานกลางนะประมาณนี้นะทุกคนนะกาก้าเนี่ยผมบอกว่าเล่นยังไงก็ยังโหดอยู่นะครับสำหรับทางด้านของริคาโดกาก้านะ โอเคนะผมกาก้าผ่านไปอันดับ4อันดับ3ผมเลือกให้ทางด้านของ ท่านเซอร์นะผมตัวนี้นะครับท่านเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะตัวนี้นะ OVR 92 ราคานี่งดงามมากๆอยู่แค่5ล้านถ้าเกิดว่าใครเอาไปตีเม็ดส้มเม็ดแดงนะบอกเลยโคตรโหดตัวนี้ผมบอกเลยนะ ทางด้านของบ๊อบบี้ชาลตันนะผมOVR 92 ฝีเท้าเนี่ยโอ้โห ให้มาถึง90เลยนะทุกคนนะ กับราคาแค่นี้นะฝีเท้าให้มา90การยิง91การส่งบอล87การเลี้ยงบอล91สภาพร่างกาย73โอ้โหผมบอกเลยว่าแม่งให้มาขวา5ซ้าย5เลยนะตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่า ดู work rate พลังงานทุกอย่างคือสุดๆนะตัวนี้นะไส้ในเนี่ย ไปดูกันเอาเองนะทุกคนนะดูนะครับนี่นะ Work rate ไม่ต้องพูดถึงนะครับสูงปานกลางนะผมบอกเลย skill ต่างๆเนี่ยโอ้โหพลังแฝงให้มาเพียบนะทางด้านของทันเซอร์นะทุกคนนะ ราคาไหนแค่ 5 ล้านนะใครจะไปจัดนะไปจัดได้เลยนะผมยังไงก็คุ้มนะเจอใน rank ทีไรเนี่ยโหดมากๆนะผมสำหรับทางด้านทันเซอร์นะโอเคนะผมตัวต่อไปอันดับ 3 ผ่านไปอันดับที่ 2 นะผมเลือกมาในวันนี้ก็คือทางด้านของโรนัลดินโญ่นะครับใน OVR 91 นะผมตัวนี้อาจจะงบเกินนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนก็อาจจะอยู่ใน rate 10 ล้านนะประมาณนี้นะโรนัลดินโญ่ตัวนี้นะ CAM นะผม OVR 91 โอ้โหผมบอกเลยฝีเท้าเนี่ยไม่ต่างกับทันเซอร์นะทุกคนนะดูให้มาถึง 91 การยิง 86 การส่งบอล 87 การเลี้ยงบอล 91 โอ้สภาพร่างกายเนี่ยให้มาถึง 77 นะครับไส้ในนี่ไม่ต้องพูดถึงนะโอ้ skill ให้มาถึง 5 ดาวอยู่แล้วนะผมแล้วก็พลังงาน 4 ดาวครึ่ง แหม่โหดตัวนี้ อัตราการบุกนับสูงนะตั้งรับต่ำด้วยอาจจะเป็นสายทางด้านของไม่ได้ลงมารับมากนะครับอาจจะยืนอยู่ด้านบนนะผมพอๆกับกองหน้านะตัวนี้นะถ้าเกิดใครถนัดแผนที่แบบว่าเล่นเป็นกองหน้าคู่ หรือว่าจะมี CM อีกตัวคอยไปเสริมเนี่ยบอกเลยโคตรโหดสำหรับแผนที่เราเล่นกันใช้โรนัลโญ่นะโหดมากๆนะ4-1-2-1-2 normal อะไรประมาณนี้นะ สุดจัดนะผมอันดับที่1นะครับอันดับสุดท้ายนะจะเป็นใครไปไม่ได้นะจากทางด้านของโซคราเตสนะครับตัวนี้เป็น การ์ดสีเขียวนะทุกคนนะราคาอยู่แค่ 4 ล้านนะครับ OVR 91 ตัวนี้ผมบอกเลยทุกคนน่าจะเคยจับกันอยู่แล้วนะนั่นของโซคราเตสนะไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็โหดนะตัวนี้นะ OVR เนี่ยให้มา 91 เท้าที่ถนัดเป็นขวา 5 ซ้าย 5 เหมือนเดิมนะฝีเท้าถึงแม้ว่าจะให้มาแค่ 83 แต่ก็แลกมาด้วยกับการยิง 88 ส่งบอล 89 เลี้ยงบอล 85 การตั้งรับ 47 สภาพร่างกาย 77 ผมบอกเลยว่าตัวนี้ถ้าเกิดว่า ใครที่จะเป็นสายแทงทะลุช่องนะมันเหมาะมากกับใน patch ปัจจุบันนะฮะถ้าไปตีเทนเม็ดส้มนะผมบอกเลยยังโหดนะไส้ในอาจจะไม่โหดเท่าไหร่แต่ว่า AI โคตรดี ผมบอกเลยตัวนี้นะโซคราเตส AI แม่งดีจัดๆนะ พลังงานให้มาถึง 5 ดาวนะผมยังไงก็ไม่มีหมดนะ เล่นจบเกมเต็มเกมได้เลยนะสำหรับทางของโซคราเตสนะ work rate ก็สูงปานกลางนะผม skill พลังแฝงก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ไปจัดกันเอานะผมใครชอบตัวไหนนะนี่ก็เป็น top 5 meta ที่ผม แนะนำสำหรับผู้เล่นที่ผู้เล่นเข้ามาใหม่หรือว่าใครที่ชอบมีงบไม่สูงอะไรประมาณนี้ก็ไปจัดกันได้นะทุกคนนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม